สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงกันเหมือนเช่นเคยนะคะ และในครั้งนี้เนี่ยเราอยู่ด้วยกันในเกม Call of Duty Mobile หรือว่า CODM นั่นเองค่ะวู้ฮู้ เกมนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าต้องเล่นกับเพื่อนด้วยเพื่อความมันนะคะ
ยังไง
คือจะบอกว่า Call of Duty Mobile หรือว่า CODM เนี่ยกำลังเข้าสู่กิจกรรมครบรอบ 2 ปีแล้วนะคะ ซึ่งยังคงโด่งดังแล้วก็ยังมีผู้คนมาเล่นอย่างต่อเนื่องเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะตอนนี้ก็เขามีกิจกรรมสุดพิเศษที่แจกของด้วย ซึ่งเพื่อนๆที่ดูอยู่นะตอนนี้นะคะจุ๊บแจงบอกได้เลยว่าพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ Call of Duty Mobile เนี่ยเป็นเกม Shooting FPS หรือว่าเกมแบบยิงๆสุดมันที่มาพร้อมกับกราฟิกคุณภาพสูงมากๆนะคะดูจากภาพที่เห็นตอนนี้นี่หลายๆคนอาจจะงงว่าแบบเอ๊ะเกมมือถือหรือเปล่า คือจะบอกว่าเกมนี้เนี่ยที่เห็นภาพสวยๆเนี่ยเป็นเกมมือถือนะคะทุกคนเพราะว่าคุณภาพกราฟิกเนี่ยเขาค่อนข้างสูงมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีระบบการเล่นที่หลากหลายด้วยทั้งระบบแต่งปืน เห็นจุ๊บแจงน้องปางแล้วก็พี่กิตถือปืนเนี่ยจะบอกว่าอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยสามารถแต่งได้ด้วยนะคะ ผู้เล่นสามารถถอดปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ของปืนได้ตามสไตล์ของตัวเองเลยด้วย อุปกรณ์หรืออาวุธที่ใช้ในการสู้รบเนี่ยมีหลายอย่างด้วยนะคะ
อืม
คือพี่กิตกับน้องปางเนี่ยได้เข้าไปแบบเล่นกันมาไม่ใช่แบบ test จะบอกว่า test ก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเขาเล่นกันแบบจริงจังมากเลยนะ เพราะว่าเขาจะมีระเบิด ขวาน มีด ปืนพก ขับเรือ ขับรถ ขับเครื่องบิน หรือแม้กระทั่งระเบิดนิวเคลียร์ด้วย
อืม
โอ
โอ้โฮอย่างโหดอะ
้
แต่พี่รู้ป่าวว่าที่เราเล่นกันอยู่ตอนนี้เนี่ยภายในเกมเขามีกิจกรรมให้เล่นเยอะมากๆเลย เพื่อเก็บไอเทมแบบฟรี เช่น ตัวละครในชุดเท่ๆ
เฮ้ย
skin ของปืน skin ของอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่ใช้ในการรบด้วย
บ้าอย่างโหด
อืมอยากให้ ลองไหมลองไหม
อยากเล่นแบบ Battle Royale อ่ะ
ฮะ
ลืมบอกไป คือตอนนี้ทางเกมเนี่ยเพิ่งอัปเดต patch ใหม่ของ CODM มานะคะ เป็นซีซั่น8วันครบรอบ 2 ปี มีกิจกรรมที่น่าสนใจและสนุกสนานมากมายในเกมเลยนะคะ
อืม
นี่กิจกรรมครบรอบ 2 ปีของ Call of Duty Mobile นะคะ เราลองเข้าไปดู คือกิจกรรมเขาเยอะมากๆเลยเนี่ย แล้วก็กดรับมานะคะ แล้วก็จะได้ของรางวัลฟรีๆเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็จะมีพวก Anniversary Shop นะคะ เป็นร้านค้าครบรอบที่ลดสูงสุดถึง 70% เลยทีเดียว อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซีรีส์ปืนแดงแรงสุดใจ โอ้โห เท่มากเลยอะอยากได้สุดๆ แต่ว่าก่อนอื่น ก่อนที่เราจะไปเล่นกันเนี่ย แจงขอแป๊บนึงนะป้าน้องปางพี่กิต
ทำไมอะ
อะไรเหรอจ๊ะ
คือเราอยากเสียตังค์อะคือแบบว่า
เฮ้ย
เฮ้ยเอางั้นเหรอ
อย่างโหดอะ
อยากได้ของดีๆอะไรอย่างเงี้ยแบบขอแป๊บนึงละกัน
อ่ะได้
คือ เราเนี่ยสามารถมาสุ่มของได้นะคะ ของแต่ละอย่างเนี่ยอยากได้หมดเลยโดยเฉพาะอันนี้คือซ้ายบน
อืม
อะไรอ่ะ
เนี่ยอยากได้เป็นพิเศษเลยอะอยากได้ตัวละครอะตัวละครผู้หญิงมันสวยอะ ไปใกล้ๆเหอะ3ช่อง เฮ้ย
เฮ้ยนับก่อนนับก่อนได้ปะได้ปะ หนึ่ง
1 2
สอง
เฮ้ย
พี่แจ
เฮ้ย
เกินไป
เอาตรงนี้เอาตรงนี้
โอ้โหได้แล้ว
ได้แจ็คพอตเลยอ่ะ
สุดย
โอ้โห
อด และในที่สุดนะคะจุ๊บแจงก็ได้ตัวละครตัวใหม่มาแล้วนะคะและนอกจากนี้นะคะตัวเกมของ Call of Duty Mobile เนี่ยยังมีแผนที่โหมด Battle Royale มาใหม่ด้วยนะคะซึ่งแผนที่นี้เนี่ยจะเรียกว่า Blackout ซึ่งมีเมืองน่าสนใจในแบบนี้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะครั้งนี้เราจะลองมาเล่นกันโอเคพร้อม
เอาเลยนะครับ 3 4
Let's go
อืม
เฮ้ยตอนนี้นะคะจุ๊บแจงก็เป็นคนนำทัพของทีมพวกเราเป็นหญิงสาวหนึ่งเดียวในทีมณตอนนี้และในตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาอยู่ในสมรภูมิการรบที่มีชื่อว่า Blackout
ผมติดตามคุณ eva
ไปเลยพี่กิตพี่กิตอยากลงตรงไหนแจงเชื่อมือพี่กิตแจงว่านะเราลงไปนะมันจะต้องเป็นเมืองที่
เอา
ค่อนข้างดี
เออเมืองเดือดเมืองเดือดไปเราเมืองเดือดกันดีกว่าพี่
นี่เลยครับผม
ขอเดือดเดือดขอเดือดเดือด
โอ้โหอย่างเดือดเลยอ่ะ
Tracking Tower ครับ
จัดไปครับผมมีคนลงกับเราเยอะปะเนี่ยพี่กิต
หมุนก่อน โอ้โห ไม่มีพี่หนูดูอยู่
กลัวแหละ
รับรองลงไปนี่บันเทิงแน่นอน นี่ตามบ้านนี่หาของเลย
ฝากด้วยนะครับ
จัดไปครับผมแยกเลยแยกเลยพี่เดี๋ยวแจงหาทางด้านซ้ายแล้วกัน
ส่วนหนูแย่งพี่กิตแล้วกัน
อ้าว
ทุเรศมากเฮ้ย
ตกใจ
เริ่มมีคนมาแล้วได้ยินเสียงปะ
นึกว่า พี่เอง
ได้ยินพี่ได้ยินได้ยินได้ยิน เอ๊ะ มีคนพี่
ตรงไหนตรงไหนทิศ
ปราง
ฉันเองฉันเองเออ
อะไรพี่ช่วยหน่อยเอออย่างนั้นแหละ
สวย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 
สุดยอด เฮ้ยใครยิงใครยิงใครยิง
เฮ้ย ข้างนอกพี่ข้างนอก ตายพี่
สวย
โอเค
ไอ้พวกนอกวงอ่ะเดี๋ยวมันจะวิ่งมาเชื่อดิ
เชื่อโอ้เหลือแค่48คนเองอ่ะพี่
โหแค่เหรอจะพูดแค่เนี่ยนะ เราจะรอดกันหรือเปล่าไม่รู้เลย
เห็นพวก เราโหดอยู่แล้ว
รอดไปเลยน้อง
นะ
ไหนวะ
นุ่ม
นี่อยู่นี่อยู่นี่สวัสดีครับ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 
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ฉันยิงฉันยิง เออ
เออ
ซ้ำซ้ำไหนดูดิมีของดีเปล่าเฮ้ยเจอระเบิด
เฮ้ยเอ้ยโดนใครอ่ะ
โดนหนูเองอะพี่โดนหนูเอง
อ๋อพี่โอ้พี่ก็ยิงโดนยับเลย
ไปพี่ไป
วู้ พี่กิดดูไว้นะเผื่อขับรถแล้ว
นั่งหลังรถอีกแล้วแฮะ
มีคนอยู่ใกล้ๆยิงมาเลย เฮ้ยมีคนยิง
เอาจุ๊บแจง
เฮ้ยไม่อ้าว
ฆ่าคน
เอาแจงทำคนเหรอ
จุ๊บแจงเหยียบ เออจุ๊บแจงเหยียบคนตายคนหนึ่ง
<laughs>
นี่คุณเหยียบตายแบบคนตายไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
ไม่รู้เรื่องเลย
โอ
มันแอบอยู่ในพุ่มห้ญ้าตะเกีย
เอา
เธอ
ใครจะไปรู้อ่ะ
ซื้อใบขับขี่ปะเนี่ยพี่แจมปล่อยหมาเลยพี่
เออขอปล่อยหมาก่อนขอปล่อยหมาตะปัง
ปล่อยหมาปล่อยหมาก่อนไป
อ้ายอ้ายอ้าย จะปล่อยหมาโอ้โหจะปล่อยหมาพอดีเลย
เอา เฮ้ยมีคนพี่มีคน
เช็คเช็คเช็คปังเช็ค
โดนหนูเจอคนนั่นนั่นหมาไปแล้วพี่หมาพี่แจมไปแล้ว
กัดกัดหมากัดเออกัดมันหมา
เออกัด หมากัดหมากัดหมากัด
ให้หมากัดให้หมากัดให้หมากัดไป
มีสองคนมีสองคนพี่
เออนี่คนนึงอีกคนนึง สวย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 
สวยมากพี่สวยมากโอ้โห
โอ้
เจอแล้วแจงเองพี่กิตขับไปขับหนีมัน
อย่ายิงรถผม อย่ายิงรถผม นี่แน่
มาแล้ว
อ้าว
ตายเออวู้ฮู้
เว้ย พี่กิตคุณสุดยอดมาก
The winner
โคตรเท
โอ้สุดย่อดความมันของเกมนี้ยังไม่หมดแค่นี้นะคะใครที่อยากได้ของรางวัลดีๆเนี่ยจุ๊บแจงขอแนะนำเลยนะคะว่าให้ซื้อ Battle Pass นะคะแล้วก็กดไปที่ Battle Pass ได้เลยเนาะแล้วก็เนี่ยดูดิหูมีตัวละครดีๆมี skin ปืนดีๆให้เราเก็บสะสมเยอะแยะมากมายเลยนะคะซึ่ง Battle Pass ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Battle Pass ใหม่ซีซั่น8ปลดล็อกรับรางวัลมากมายทั้ง4ตัวละครนะคะแล้วก็5ปืนระดับ Epic ด้วย
โอ้
นี่เราได้ตัวละครใหม่ด้วยอย่างน่ารักเลยอะเป็นไงตัวละครใหม่พี่สวยปะ
สวยมาก
คือถ้าว่าตัวนั้นแบบว่าสวยแล้วเนี่ยตัวนี้บอกเลยนะคะว่า เซ็กซี่ไม่เบาไหนๆเนี่ยเราก็ได้ตัวละครใหม่มาแล้วนะคะเป็นตัวที่แบบว่าสวยเซ็กซี่มากๆเลยแล้วแจงก็ชอบมากๆด้วยนะคะเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเล่นอีกสักตาหนึ่งดีกว่าดูซิว่าตัวนี้เนี่ยจะสวยงามมากขนาดไหนพร้อมไหมทุกคน
พร้อมแล้วไปเลยไหมครับ
พร้อมแล้วครับผม
ไปเลย มาแล้วครับสมรภูมิ Blackout รอบนี้เนี่ยแผนของเราอย่างที่บอกนะก็คือตอนแรกเนี่ยเราต้องฟาร์มหาของก่อนหุยเท่อะตัวละครที่สวยมากนะคะทุกคนพลาดไม่ได้นะคะถ้าอยากมีต้องมี Battle Pass นะคะ
ลงตรงนี้เลยเหรอ
วิเอาตรงนี้แหละพี่
โอ้โห
เราต้อง landing ลงไปเฮ้ยมันมีคนลงเหมือนเราเลย
เอาเรารีบไปก่อนรีบไปก่อนมัน
ลงฉันกดหัวแล้วไปครับไป
ดีพี่ดี
ดิงดิงดิงตรงนี้มีปืน
อ๋อ เฮ้ยเจอคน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 
ไหนตรงไหนตรงไหนตรงไหนจะมีปืนแล้วพี่อยู่ไหน
นี่ อยู่เขาอยู่ในนั้นน่ะ
ตรงไหนตรงไหน
ข้างหน้าพี่เนี่ยตรงที่334
เออพี่กิตยิงบาสุก้า
โหใช้บาซูก้าเลยเหรอใช้ของหนัก
เฮ้ย
เฮ้ยมันเอาพี่กิต สวย
<laughs>
โอ้โห
คือปืนแรกที่พี่ได้คือบาซูก้า
ตายจ้ะ
พี่กิตยางเดือด โหร้านอาหารดินเนอร์สุดหรูแวะกินข้าวได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแถวนี้มีคนเอาอะไรดอกปัง
มี
นอกบ้านนอกบ้าน
เฮ้ย
โหประชันหน้าประชันหน้า
อี
เฮ้ยได้ยินเสียงเท้าอยู่ในตึกอยู่ในตึกพี่กิต
ใครยิงกัน
ไปแล้วพี่ มาข้างบนให้แล้วครับ พี่แจนจัดการเลยพี่
เจอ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 
พี่จัดการ
ยิงเลย โอ้โห เขาอยู่ข้างบนนี่
โดรนนี่คือดีมากๆเลยนะพี่แจงเพราะว่าโดรนเนี่ยมันจะช่วย
อืม
mark จุดศัตรูได้แบบแม่นยำสุดๆเลยอะ
สุดยอด เฮ้ยอีกคนอีกคน สวยพี่กิตสวย
โอเค เข้าหัวไปดิอะไรวะน่ะลูกอะไรน่ะ
หนูเอง
อ๋อ
เฮ้ยมีคนยิง
หลัง
อืม
The airdrop is coming.
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ อี
Stop it stop อีกคนอีกคน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโจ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 อี อี อี อี
พี่กิต
อี
พี่กิตฟันเขาอ่ะก็น่าสงสารเลย
อี
ไล่
โอ้โห
วู้ฮู้
สุดยอด winner ก็ครั้งนี้เนี่ยจุ๊บแจงพี่กิตแล้วก็น้องปางมาเล่นพวกเราได้ดูกันแล้วนะคะใครอยากได้ของรางวัลดีๆแบบนี้ก็เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะส่วนเพื่อนคนไหนเนี่ยที่อยากรู้ว่ากิจกรรมมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็จะได้อะไรบ้างกรอบรูปโปรไฟล์เป็นแบบไหนเนี่ยก็สามารถติดตามไปที่เพจได้เลยนะคะเพื่อนๆก็จะได้เห็นทุกๆอย่างเลยเนาะถ้าใครสนใจเนี่ยมาเล่นกับจุ๊บแจงได้นะคะ add friend มาด้วยก็ได้เดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะทำให้รู้ว่าคนโหดเขาเล่นกันยังไงเน่
เออ
ครั้งนี้เนี่ยพวกเราทั้ง3คนคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาที่จุ๊บแจงลงคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดมีการแจ้งเตือนและสามารถเข้ามาดูกันได้แบบทันทีทันใดก่อนใครเพื่อนกันไปเลยนะคะส่วนครั้งนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บาบา
บ๊ายบา ย
เฮ้ ไปต่อไปต่อไปต่อ
อีกรอบปะล่ะอีกรอบปะล่ะขอสักหน่อยแล้วกัน
ไปไป เออมา
เอ้ยไปซื้อเพชรพาร์ก่อนดิ
เออไปดีไปแล้ว
เอาพี่กิตไม่ยอมไปพี่กิตบอกซื้อ Battle Pass ก่อน
โอ้โห